ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โย่หวัดไม่ดีคนกันเลยนะครับผมแล้วก็อยู่เกม ตุนหงอคง ไม่ผิดผิดเกมแบบวะ <laughs> ก็ไม่ได้เข้าหลายวันนะทุกคนนะ ที่เข้าเพราะว่ามีคนบอกว่าพี่มอสตัวใหม่มาแล้วเล่นให้ดูหน่อยนะ ก็เป็นภาระในการต้องเติมนะต้องเติมเสียตังค์อีกแล้ว ก็ต้องเสียตังค์สองอาทิตย์ทีสองอาทิตย์ทีนะ อาร์ วี นะก็เอาใจนะ กูว่าถ้าผ่านไปสัก สักสองสักสี่ปีฮีโร่มึงไม่เป็นเต็มไปหมดเลยหรือเป็นร้อยเป็น <laughs> เป็นร้อยกว่าตัวเรื่องผมว่านะ โอ้โห มาบ่อยจริงครับ ทางเกรน่าแนะนำผมแนะนำนะ ถ้า ผมรู้ว่าเออมันเป็นธุรกิจเว้ยเออเราต้องมีตังมีการ หมุนเวียนของเม็ดเงินใช่ไหมแต่ว่ามันอาจจะ มากเกินไปผมว่านะอืม แนะนำครับเดือนละตัวพอนะฮีโร่ผมแนะนำเดือนละตัวนะถึงพูดไปเขาก็ไม่สนใจกูหรอกแต่ก็พูดพูดกันแหละนะ โอเคครับก็มาอยู่ในการซื้อนะ เอ้าชิบหายตังค์ไม่พอ บักห้ำเอ้ย รอแป๊บทุกคน รอแป๊บ โอเคเติมมาแล้วละ โอ้โหเปลืองตังค์ชิบหายเลย กูต้องผมพูดเลยนะที่ผมเล่น ROV อยู่ เพราะว่าเสียดายตังค์ <laughs> เสียดายตังค์ที่เติมไปนะ อืม ก็พูดพูดจริงๆก็เสียดายตังค์นะโอ้ก็แพงนะ สี่ร้อยเก้าสิบคูปองนะคิดเป็นเงินจริงๆก็เท่าไหร่ไม่รู้นะคิดเองแล้วกัน กับฮีโร่ชื่ออะไรลืมไปละวีเลสนะ โอ้โหแม่สาวเว้น สาวเว้น แม่แม่สาวเว้น แล้วเล่นยังไง skill กูไปเล่นยังไงวะอาอืออาอืออือปุ๊บปุ๊บปุ๊บเล่นในเกมแม่งมั่วกูมั่วแล้วมานี่มานี่ ตามคอนเซ็ปต์ก่อนนะสำหรับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูช่องนี้ช่องแรกครั้งแรกนะก็ ถ้าคิดจะมาดามงดราม่าแล้วแบบมาดูแบบจริงจังเกมมิ่งครับออกไปครับนะออกไปครับเราเน้น เฮฮาไปยิงโกะนะไม่เก่งครับเราเน้นสบายๆนะอืม กูจะทำอะไรเนี่ย อ๋อนี่ ไอเทมผมว่ามัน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 อ่าออกออกไม่ให้หมด อ่าดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วมันก็คงเป็น fighter นะ fighter ก็คง ออกออกขอเป็นรองเท้าก่อนป้องกันก็อันนี้แล้วกัน โจมตี อันนี้แล้วกันนะผมผมชอบนะประมาณนี้ แล้วก็เอาเป็นอืมอาอืออาอืออือปดึบปดึบปากึกา เราค่อยไปมั่วในเกมไปทุกคนปะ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  วันนี้วันศุกร์เด็กนักเรียนยังไม่มายังอย่าอย่าได้ตัวใหม่กูนะ มาแล้ว มานี่ กูจะเล่น ยอนมีอะไรป่ะ
Talk to the wind.
ส่วนเอาไป flicker ไปแล้วกันครับนะไม่รู้มันกันเล่นยังไงนะผมมั่วครับส่วน rune เหรอ เอาเป็น ขี้บวกเจาะแล้วกันนะเผื่อมีฟุกติดขี้ ถามว่าเล่นยังไงไม่รู้ครับเพิ่งเพิ่งเล่นครั้งแรกครับผม skill กูยังไม่ค่อยได้อ่านเลยนะ ulti มันยาวยังวะ ดูชื่อฝั่งนู้นมากับหมาสี่ตัว ผมว่ามันกับผมนี่คือสไตล์เดียวกันนะ คือเพิ่งซื้อมาครับแต่ว่ามันน่าจะมีแบบ ลองเล่นมาก่อนแล้วไงเออ มั่วสไตล์พีพีมอสกูจะเล่นยอนมีอะไรปะคือทั้งชีวิตมึงเล่นแต่ยอนเหรอวะ เฮ้ยทำไมภาพมันดูแบบ เราควร up skill ไหนก่อนนำนะเราควร up skill ไหนนำก่อนดีบอกเลยไม่รู้ครับ up skill แรกกันผมว่าเราคงน่ามันจะไปไหนวะ อ่างั้นผมจะไปเลนมังกรนี่แล้วกันนะ อืม ใครฟาร์มมันเนี่ยนาคอส มึงเต้นตรง นี้เหรอให้มันเต้นด้วยเหรอ
Fighting makes me feel truly complete.
มึงเต้นในบอร์ดเนี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยอารมณ์ดีจังนะเฮ้ยตัวฟาร์มกู <laughs> ยัดแปก อ้าวชิบหายนาคอสกูไม่นะจะบอกอาจารย์มาครูมึงมาใช่ไหม
Those with brains don't often use them.
ครู มามาแล้วมาแล้วแล้วมึงไปไหนเนี่ยเอาเอาไปแบงก์ก่อน
What a shame.
มานี่มาให้กูตีดิ เอาอะไรอะไรเนี่ยคืออะไรคือวงวงอะไร คืออะไรคืออะไร คืออะไรคืออะไร
I often have scarlet dreams that are full of blood.
คืออะไรมันคืออะไรเนี่ยวงวงเนี่ย คือ โจมตีครบสี่ครั้งเราก็จะได้ไอ้วงวงเมื่อกี้เหรอ เป็น passive ติดตัวมาใช่ไหม เอาหายไปแล้ว โบะ โบะ โบะเอาไม่โดน เอากูกูมั่วกูมั่วเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ๆเดี๋ยวมันต้องสังเกตนะให้มันครบสี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งโดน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 
I kill for a living.
ขอไปรองเท้าก่อนแล้วกันนะ เออมาแกงก้าไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อน
Life is a battle.
ผมเอา skill แรกน้ำแล้วกันนะผมว่า skill สองนี่คือถ้าอยู่ใกล้มันจะมันจะผลักออกเหมือนอ่านอยู่เมื่อกี้แป๊บ
Those with brains don't often use them. What a shame.
ว้าวว้าว ว้าว
An enemy has been defeated.
I often Have scarlet dreams that are full of blood.
อ๋อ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 มานี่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 อันนี้ skill คืออะไรเนี่ย หนึ่งสอง สาม
Fighting makes me feel truly complete.
ชึบ ให้มึงคลิปหมด เออไม่โดน อะไรเนี่ยกูทำอะไรเนี่ยย้อนเอามึงอ๋อมันได้ซิไป โหยอดเพื่อนไปกันมั่วที่สุดตีนมากพูดเลยครับ มันอารมณ์เหมือนนั่นเลยครับเซฟิ ล่านะแต่วงเล็กกว่าครับ
I kill for a living.
แต่เซฟิล่ากด skill ได้เลยครับโมเลนโมเลนโมเลน เอาแม่งเลยไหม อ๋อเฮ้ยผมอยากลองบวกกับโมเลนว่ะ มึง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 มาดิมาดิ มานี่มานี่โมเลนโอ้โหไม่เอาละกูกลัว ไม่เอาละ กลัว กลัว
Life is a battle.
<laughs> กลัวเหลือเกิน น่ากลัว ulti วิ่งเข้าไปเป็นนั้น ulti เท่นะผมว่าเท่ดีครับเท่เท่ ไปแล้วอยู่ทำไมล่ะครับ เฮลมี
An ally has been defeated.
นคร
Enemy double kill.
นครเพื่อน
Those with brains don't often use them. What a shame.
นครเพื่อน นครไปไหนเนี่ย เอ้า เอ้า
You have defeated an enemy.
ติดคืออะไรของมันวะจะถามกูกูไม่รู้
Come hither.
เมื่อกี้บอกคลิปนาคอสมา กูไปดูจออะไรกูเนี่ย ดูผิดตัวเหรอ <laughs> เอ้า เอ้า ผมวางแผนมันผมรู้เลยผมแกล้งผมแกล้งไม่เห็นไงเมื่อกี้เออ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เฮ้ยมันแกงกล้า skill อะไรของมัน วะ
Your team has destroyed a tower.
กูเล่นกูยังไม่รู้เลยเนี่ย skill นี้กูอ่านก็ได้ พวกมันถ้าโดนสองอัน stun อ่าโอเค stun โดนสองอัน stun แต่กูโดนอันเดียว มังกร
Fighting makes me feel truly complete.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
กูได้เปล่าเนี่ย <laughs> กูได้ กูได้ <laughs> กูได้มังกร แต่ว่ามันอยู่นี่ครับผมเห็น โมเลนแถวนี้นะ
Your team has destroyed a tower.
มันรอเอาผมแน่ครับ
I kill for a living.
บวกแม่งเลยไหมเอาไหม นาคอสไม่เคยมาหากูเลยเนี่ยพูดตรงนะครับ ชี้ชี้แตก ไม่ได้ไม่ได้มังกรไอยอนมันล้ามังกรไม่ได้ครับ
Life is a battle.
เพราะกูได้มังกร มานี่มึงอะ โบ โบ โบบะบอกเลยว่ามั่วมากแต่ว่า flicker ตามไปแล้วจึกจักจึกจัก อ้าเอามัน มานี่ โบบะ มันหนี โบบะโบบะกูมั่วมากกูกูกดอะไรกูเนี่ยเออเออได้ค่ะเออเออดีดีดีเออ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 นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ผมพอเข้าใจหน่อยๆละ ไอ้ skill เนี้ย ผมว่า skill แรกนำถ้าโดนสองอันครับ มันจะ stun นะ และดูดเลือด passive ดูคือดูดเลือดดูดดูดทุยดูดเลือดฮีโร่นะอันนี้ครับเนี่ยถ้าโดนฮีโร่นะ
Get away from me.
skill สอง ก็คือ ดันศัตรูที่อยู่ใกล้แล้วก็ศัตรูไหนที่อยู่ไกลมันจะดึงเข้ามา
Don't often use
เหมือนเอาฮีโร่มันยำรวมกันหลายตัว ส่วน ulti ก็อย่างที่เห็นครับ ไปแล้วจ้า อยู่ทำไมได้จ้า มาดิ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 ครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
An enemy has been defeated.
อ่า เอาดิเอาดิยิงดิเข้าแล้วเนี่ย เพื่อเพื่อมึงยิงยิงดิ โอ้โห โอ้โห คีบเข้าคีบเข้าคีบเข้า ใส่ ใส่แบบสบายสบาย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไปแล้วกูไปแล้ว
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ไม่นิดเดียวย้อนใส่มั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 น หิวหิวหิวโอ้ผมเดี๋ยวเอาเกาะก่อนนะ ไม่เอาเกาะเลยครับ ฝั่งนู้นเมด ผมว่าผมอยากออกฟอสเคปว่ะขอขอฟอสเคปอันนึง หรือเป็นเกาะนี้ดีวะ ฟอสเคปไปเลยเราไม่ไปกลัว เวทเวิร์ดเดี๋ยวค่อยออกอีกอันนึงเป็นทอยนะเป็นกันเวทนะอืม
Minahona the parin, Ival
ตัวนี้ที่ยาก ผมว่า skill ไอที่ passive ที่มันเป็นวงๆเหมือนเซวิล่าครับมันต้องกัดจังหวะนะคือผมเซวิล่าผมก็ไม่เคยเล่นนะ อาจจะงงๆนะครับตอนแรกแต่ก็มั่วๆได้อยู่นะก็อย่างที่เห็นนะ อืม กูอยาก flicker เข้าไปมากเลยนะ
Fighting makes truly complete.
กูมาแล้ว เอามันโอ้โห
An enemy has been defeated.
เออ เออ เป็นไง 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 โอ้ยไล่ไล่ตกหมดเลยไล่ตกหมดเลย นาคอสนาคอส โอ้โหไปจึกเดียวครับไปลาดมัน จังหวะนี้คือต้องให้ผมแล้วล่ะนะต้องให้ผมแล้วล่ะ เอาโหยอมแพ้เลยโอ้โหโหดเกิน กากาก นาคอสมันเต้นมาดูมึงเต้นยั่วยวน ปรับแบบใหม่หมดเลยวะภาพเพิ่มกราฟงกราฟิกนะ Village นะ ก็อย่างที่รู้ครับตัวใหม่ถ้าซื้อมาแล้วกระจอกเขาคงไม่ซื้อกันหรอกนะก็ตัวใหม่ครับมันก็จะเก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะเออ ก็ถือว่า ก็เก่งนะเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยผมได้ เอ็ม วี พี ว่ะ แต่ธรรมดา เล่นตาแรกอะ skill ไม่ได้อ่านเลยอะอ่านในเกมอะ นี่ เอ็ม วี พี ครับไม่รู้กูว่าไปเอาความขิงมาจากไหนนะคือเราชนะครับทุกคนเราพูดอะไรก็ได้นะเออคือเราชนะไงเราพูดอะไรก็ได้ครับถ้าเราแพ้ปุ๊บเรา เงียบเราจับตัดจบคลิปแม่ง แม่มหาเทพยอนกู โอ้โหดูดูสกอร์ดูสกอร์ gaming นะก็โอเคครับก็ตัวนี้ให้ผมพูดนะ ดี แต่ถึงกับโกงไหมยังไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นนะเพิ่งเล่นครับผมอืมแต่ถามว่าดีไหมดีครับตัวใหม่ทุกตัวที่ออกมาดีแน่นอนครับดีแน่นอน แต่ดีระดับโกงไหม อันนี้ยังไม่รู้ครับแต่ก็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 โอเคครับก็โอเค ก็นั่นแหละโอเคบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ ลืมบอกอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเออพูดไปงั้นแหละแต่ไม่ไม่ค่อยมีใครกดหรอกอืมก็โอเคครับพูดเป็นตามมารยาทบ๊ายบายบาย